สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยนะคะ พี่น้อง <laughs> ก่อนอื่นนะคะยายจ่อยขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะกับคลิปของยายจ่อยนะคะ กับเรื่องราวของยายจ่อยสไตล์บ้านๆของยายจ่อยนะคะเนาะก็คือสองเดือนนะคะยายจะกลับไทยสองเดือนเนี่ยก็คืออืมเป็นอะไรที่แบบ happy มากนะคะ happy มากเลยเนาะส่วนเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรต่างๆนานาเนาะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่ายายจ่อยตั้งใจว่าสองเดือนนี้ยายจ่อยจะจัดการอะไรบ้างทำอะไรบ้างเนาะและแล้วมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะซึ่งวันนี้กำหนดนะคะกำหนดยายจ่อยกลับนะ ส่วนขณะนี้นะ <laughs> ยายจ่อยก็มาพักที่โรงแรมนะคะ รอบินนะคะ รอบินกลับสวิตเซอร์แลนด์นะคะพี่น้อง ซึ่งยายจ่อยก็จะมาเล่าเนาะในระหว่างสองเดือนนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็คือเรื่องนะคะเรื่องร้านก็โอเคนะเขามาสำรวจตรวจตรวจสอบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็รอไปเนาะส่วนเรื่องไร่เรื่องนาก็โอเคทุกอย่างเคลียร์นะคะ เรื่องค่าเช่าค่าอะไรก็เอาเข้าบัญชีเรียบร้อยเนาะส่วนเรื่องรถคูบูต้าก็วางแผนงานเอาไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือทุกอย่างเคลียร์เนาะส่วนเรื่องบ้านนะคะ ซ่อมแซมบ้านเนาะต่อเติมบ้านเนาะก็โอเคนะคะเนาะรอกลับมาอีกรอบแล้วก็ต่อเติมกันไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง <laughs> ยายจ่อยไม่รีบนะยายจ่อยไม่รีบเนาะซึ่ง ก็นี่แหละค่ะวิถีชีวิตบ้านๆของสไตล์ยายจ่อยนะคะยายจ่อยเนาะก็คือไม่มีอะไรมากมายสไตล์บ้านๆนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพยายจ่อยก็มีอันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องสุขภาพเนาะซึ่งยายจ่อยก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ว่ายายจ่อยเนี่ยเป็นคนป่วยเนาะก็เป็นคนป่วยแต่ยายจ่อยก็แข็งแรงอยู่นะคะ แข็งแรงแต่ว่าเพียงแต่ว่า สภาพอากาศบ้านเราเนาะมันร้อนนะคะ มันร้อนซึ่งในระหว่างสองเดือนเนี่ยยายจ่อย รู้สึกนะก็คือแบบ เป็นเป็นอะไรที่แบบเอ่อยายจ่อยเนี่ยเกือบเข้าโรงพยาบาลสามครั้งนะคะ เกือบเข้าโรงพยาบาลสามครั้งก็คืออาอาการไม่ดีนะอาการไม่ดีเลยคือมันมันเหมือนกับเราจะเป็นลมหรือว่าอะไรสักอย่างคือมันไม่ดีเลยก็คือใจยายจ่อยก็คือ อยากไปนอนพักให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลแต่ว่า ก็ไม่กล้าไปเพราะว่าช่วงนี้เนาะก็โรคระบาดหมอเขาก็จะรับยากหน่อยหนึ่งเขาก็จะไม่ค่อยให้ใครเข้าไปนอนพักในโรงพยาบาล <laughs> ง่ายๆนะคะแล้วยังไงเขาก็ต้องให้กลับมาอยู่บ้านอยู่ดีประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ายายจ่อยก็ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรตอนที่ยายจ่อยป่วยหรือว่าไม่สบายนะคะ พี่น้องก็เลยเป็นอะไรที่เงียบๆกันไปนะคะเนาะเอ่อก็อาการที่เป็นแบบนั้นก็น่าจะสามครั้งนะคะสามครั้งที่รู้สึกว่าแย่นะคะ แย่มากๆแต่ว่ายายจ่อยก็สู้นะคะยายจ่อยก็สู้เนาะแต่ ด้วยด้วยความที่เป็นยายจ่อยอ่ะคือยายจ่อยไม่ได้ดื้อไม่ได้ซนนะแต่ยายจ่อยเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้เนาะพี่น้อง มันอยู่นิ่งไม่ได้ยายจ่อยก็ไปในช่วงกลางวันเนี่ยไม่เป็นอะไรนะคะก็โอเคแต่อาการที่ยายจ่อยเป็นก็จะจะเป็นช่วงกลางคืนนะคะซึ่งก็ลงความเห็นกันอยู่ว่าพี่น้องเนาะก็คุยคุยกันเนาะว่าอาจจะเกิดจากการฉีดวัคซีนนะคะเพราะยายจ่อยฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมาสามเข็มเลยนะคะ แล้วพี่น้องก็เลยบอกว่าไฟเซอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะแรงแล้วก็การที่ใช้ชีวิตอยู่ในบรรยากาศที่เราอยู่เมืองร้อนใช่ไหมคะเขาก็จะไม่ฉีดไฟเซอร์เนี่ยให้ทั้งสามเข็มเพราะว่ามันแรงมากแล้วที่พี่น้องเห็นนะคะที่พี่น้องเห็นตอนที่ยายจ่อยทำคลิปก่อนๆว่าเอ่อยายจ่อยอืดยายจ่อยบวมยายจ่อย <laughs> นะก็คือมันมีบ้างนะคะก็คือผลของอ่ะ ร่างกายเนาะที่ที่มันป่องมันพองเหมือนยายจ่อยจะอ้วนขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วนะคะพี่น้องน้ำหนักเท่าเดิมนะน้ำหนักเท่าเดิมแต่ว่าสภาพร่างกายมันเหมือนกับลูกโป่งอะที่มันพองขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วร่างกายยายจ่อยน้ำหนักยายจ่อยเท่าเดิมแต่ที่พี่น้องได้เห็นเห็นกันนะคะที่ว่าเหมือนกับอ้วนมากแล้วก็ฉุเลยอะไรประมาณนั้นก็คือมันเหมือนกับเราพองนะคะมันพองเหมือนลูกโป่งอะประมาณนั้นเนาะด้วย สภาพอากาศแล้วก็อาการป่วยของยายจ่อยเองนะคะซึ่งตอนนี้ก็โอเคพอมาอยู่ห้องแอร์แล้วก็ไม่ป่องไม่พองไม่บวมอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งน่าจะเกี่ยวกับวัคซีนมากกว่านะคะในในในการลงความเห็นของยายจ่อยเนาะโดยปกติ ครั้งก่อนๆที่ยายจ่อยมาเนี่ยก็คือมันก็จะบวมนะคะก็จะบวมประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้แต่พอหลังจากอาทิตย์หนึ่งไปแล้วร่างกายยายจ่อยก็จะปกติทุกอย่างแต่มาครั้งนี้นะคะยายจ่อยก็จะบวมแบบนั้นทั้งสองเดือนเลยพอยายจ่อยเข้ามาอยู่ในห้องแอร์ในสภาพอากาศเย็นร่างกายยายจ่อยก็ปกตินะคะปกติเนาะเพราะว่าอืมน่าจะเกี่ยวกับอากาศมากกว่าในในความเห็นของยายจ่อยนะคะเพราะยายจ่อยฉีดวัคซีนไฟเซอร์สามเข็มนะคะเนาะพี่น้องคะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะยายจ่อยก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ไปพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าเนาะซึ่งไปเจอกันที่สวิตเซอร์แลนด์เลยก็แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปปิดท้ายสำหรับการกลับมาเมืองไทยสองเดือนของยายจ่อยนะคะพี่น้อง เนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอขอบคุณแล้วก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะบ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะบ๊ายบาย